สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์นะครับรับใช้ท่านผู้ชมชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างดวงการงานการเงิน ปักแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับเรามาดูกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ขอไลค์ขอแชร์แล้วก็ขอ Subscribe จากท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเป็นเพราะการสนับสนุนเบาๆนะกดปุ่มเหล่านี้ ทำให้ช่องนี้แล้วก็การรับชมของพวกเรายัง ต่อเนื่องกันได้นะครับขอบคุณที่สนับสนุนตลอดมาแล้วก็ท่านไหนยังไม่ได้กดกดได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลย ในเกณฑ์ดวงของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับอันดับแรกก็คือ องค์พระสุริยเทพนั้นยังอยู่ที่ราศีมิถุนสำหรับปักแรกของเดือนกรกฎาคมนะท่านยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยท่านก็ยังอยู่ที่ราศีมิถุนเมื่อท่านอยู่ที่ราศีมิถุนชาวราศีพฤษภก็จะได้รับอิทธิพลจากท่าน เนื่องจากว่าท่านอยู่ในตำแหน่งของกระเป๋าสตางค์ของชาวราศีพฤษภเป็นทั้งรายรับแล้วก็เป็นทั้งรายจ่าย เพียงแต่ว่าดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ตำแหน่งรายรับและรายจ่ายก็จะเป็นรายรับที่ดีนะครับแล้วก็เป็นรายจ่ายที่สมเหตุสมผล ไม่จ่ายมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้จ่ายในสิ่งที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับ ถัดมาที่มี ข้อน่ากังวลก็คือมีดาวย้ายอยู่สามดาวนะครับกังวลที่หนึ่งก็คือดาวพระพุธนะครับย้ายผ่านพฤษภมาที่มิถุนแล้วก็มาที่กรกฎด้วยการย้ายของดาวพุธนี้ทำให้โครงสร้างของชาวราศีพฤษภเนี่ย มีเรื่องจะต้องคิดวุ่นวายเยอะนะฮะเพราะว่าผู้คนมิตรสหายเนี่ยขับเคลื่อนเข้ามาในชีวิตหลายคนหลายกลุ่มเหลือเกินนะครับ และการที่เขาขับเคลื่อนเข้ามาเนี่ย ล้วนเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายเป็นลูกค้าเป็นคนรู้จักที่ ไม่มีทักษะในการบริหารตัวเอง ถ้าเป็นลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่เราบริการยากมากเอาใจยากมากเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนฝูงของเราก็เป็นเพื่อนฝูงที่บริหารชีวิตผิดพลาด ก็จะเป็นช่วงเวลาที่การเงินของเรานั้น เกิดเสียเวลาสะดุดกับคนที่ไม่ควรจะคุยด้วยลูกค้าที่ไม่จ่ายตังค์ลูกค้าที่ชะลอการเงินแบบนี้นะครับ อันดับที่สองก็คือดาวพระศุกร์ย้ายจากราศี กรกฎไปที่ราศีสิงห์พร้อมกับดาวอังคาร ทั้งพระศุกร์ทั้งพระอังคารก็มีการย้ายไป สภาวะตำแหน่งนั้นนะครับเมื่อสะท้อนมาที่ราศี พฤษภของพวกเราแล้วชาวราศีพฤษภก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีงามอยู่นะครับเพราะว่าพระศุกร์แปลว่าเงินออมพระอังคารหมายถึงความต่อสู้ขยันขันแข็งนะครับทั้งสองอย่างอยู่ในตำแหน่งทำซ้ำ เมื่อทั้งสองดวงดาวอยู่ในตำแหน่งทำซ้ำทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีงามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้นั่นเองครับอันนี้สำหรับชาวราศีพฤษภ และบอกพวกเรานิดนึงครับว่า เอ่อชาวราศีพฤษภเนี่ย นอกจากจะมีดาวสุริยเทพเป็นกระเป๋าสตางค์ดาวพระพุธเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายทางด้านการค้า และยังมีดาวพระศุกร์ดาวพระอังคาร เรื่องของเงินทองสมบัติที่เรา ลงทุนนะครับเรื่องของครอบครัว network เครือข่ายคนรู้จักแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือดาวพระราหูเทพนะครับกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังยืนอยู่ในตำแหน่งวยายะบวะซึ่งเป็นตำแหน่งอันตรายสำหรับสภาวะทั้งสิบสองของชาวราศีพฤษภนะครับ เพราะนั้นเตือนอย่างอย่างยิ่งเลยสำหรับชาวดาวชาวราศีพฤษภ ถ้าหากว่านะครับดื่มสุรามากๆนะครับหรือว่าเล่นการพนันมากๆเนี่ย ดาวราหูเนี่ยคงอาละวาดให้เห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาคานน้ำหนักน้ำหนัก อำนาจ กับดาวพฤหัสบดีอยู่นั่นเองครับ นั่นคือชาวราศีพฤษภ อีกประการหนึ่งที่เราต้องคุยกันนะครับก็คือในตำแหน่ง ราศี กรกฎที่ดาวพระพุธอยู่อาศัยเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะเพิ่มพลังทางด้านการค้าเพิ่มพลังด้านธุรกิจการงานนะครับให้กับดาวพุธดวงนี้เนี่ยซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่ ก็ยังสามารถทำได้โดยการบูชา องค์พระพรหมนะครับบูชาองค์พระวิษณุนารายณ์แล้วก็บูชาองค์พระตรีมูรติ นะสามพระองค์เนี้ยสามารถบูชาภายในวันเดียวกันได้ก็ดีนะครับหรือจะแยกวันกันไปก็ดีงามในการที่เราจะได้มีโอกาสบูชาท่าน สามพระองค์นี้รวมเรียกว่าตรีมูรตินะครับพระพรหมพระวิษณุ แล้วก็พระศิวะมหาเทพนะครับ ดาวที่โยกย้ายครั้งนี้นะครับดูจากเกณฑ์ดวงแล้วนะที่น่า จับตาดูมากที่สุดก็น่าจะเป็นเกณฑ์ดาวเสาร์นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เมื่อกระทบกับชาวราศีพฤษภแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่มีความผูกพันกัน เรื่องหน้าที่การงานนะครับยังมีการผูกพันกันที่แกะไม่ออกแงะไม่ออกนะครับ เป็นอะไรที่เราต้องอาศัย เจ้านายเก่าก็ดีนะครับ หรือว่า portfolio ของที่ทำงานปัจจุบันก็ดี ถึงจะผ่านพ้นไปได้นะครับ เราไม่สามารถขายงานหรือว่านำเสนอตัวเองด้วยตัวเองเพียงคนเดียวได้ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถผ่านพ้น ช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภมีดาวดีอยู่ถึงหมดสี่ดาวนะครับ แต่ดาวที่เสียๆก็ยังพอมีอยู่ให้เห็น อย่าดื่มสุรานะครับ แล้วก็อย่าใช้เงินทองไปกับการพนันก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันนี้นะครับ อยากให้เรากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ เพื่อให้เราได้มีโอกาสติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โลกของโหราศาสตร์เนี่ย มันเป็นโลกของคนที่รู้ข้อมูลก่อนหน้านะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ แล้วก็นำมานำเสนอ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ข้อมูลเนี่ยย่อมดีกว่าคนที่ไม่รู้ข้อมูลนะครับ แต่ถ้าใครที่รู้และเป็นข้อมูลที่คัดกรองมา อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องดีงามที่สุด นะครับ สำหรับดาวดวงนี้ นะฮะ ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภมีคุณภาพในดวงค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไร เพียงแต่ว่าดูแลตัวเองให้ มั่นคงจากพวกของมึนเมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะผ่านพ้นไปได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ แล้วพบกัน สวัสดีครับ